สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะ เราก็มาต่อกันนะคะแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรหวยลาว งวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมไม่เข้านะคะ หลุดทุกเซียนเลยนะคะเข้าตั้งแต่เลขเด่นนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมเราก็มาต่อกันนะคะแนวทางสูตรหวยลาว งวดวันจันทร์ที่สิบสองนะคะงวดที่ผ่านมานะคะของเซียน หลุดเมื่อทุกเซียนนะคะท่านผู้ชมเนาะว่าเขามาสองงวดติดแล้วเด้ท่านผู้ชมก็พิจารณา เบิ่งก่อนนะคะท่านผู้ชมเนาะว่าเลขเซียนช่วงนี้บ่ค่อยเข้านะ แต่เอ็ดมินค่ะทำตามสูตรเหมือนเดิมทำเหมือนสูตรตามสูตรเหมือนเดิมเวลาเข้ามันก็เข้านะท่านผู้ชมของเซียนใบนี่เขาเล่นเด่นแปดร่องหาบ่เข้านะคะท่านผู้ชมเจาะห้าสี่นะคะ ห้าแปดหกมันที่ออกหกห้านะคะหกห้าหกเก้านะคะ หลุดนะคะท่านผู้ชมหลุดอีก อ่าสุดสรุปแอดมินก็มีแต่เด่นหาเขาแต่เลขเด่นก็หลุดคือเก่านะคะท่านผู้ชม นี่ก็หลุดไปของพ่อเฮงเขารักหน่อยอยู่เซียนใหม่ก็บ่เขาเพิ่นจอสี่หก นะคะ แล้วก็ช่วงนี้เลขเซียนก็บ่ค่อยเข้า ท่านผู้ชมก็ พิจารณานะคะชื่นชอบนะคะก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านอันนี้แอดมินก็ทำตามสูตรนะคะ บางครั้งมันก็ไม่เข้านะคะท่านผู้ชม บ่เข้ามา สองงวด สองงวดติดนะคะของเซียนใบกับบ่เข้า งวดนี้ก็หลุดเหมือนเดิมนะคะ เราก็มาดูกันต่องวดนะคุณผู้ชมแนวทางหวยลาวนะคะแนวทางสูตรหวยลาวงวดวันที่สิบสองตรงกับวันจันทร์เริ่มต้น อาจันทร์สัปดาห์มากตัวใดอีกเนาะนะคะคุณผู้ชม มีเก้านะคะมีแปด ศูนย์นี่บ่ค่อยมาดอกท่านผู้ชมแต่ว่าสูตรมาศูนย์ก็เลยเอาศูนย์ตามสูตรไปเลยนะคะ ของพ่อเฮงนี่ก็เขารัก ให้พ่อเฮงเป็นกก็น่างวด งวดที่ จันทร์ที่ผ่านมาหัวพ่อเฮงจะจะเหลือแค่ สี่ตัว นะคะหน้าหน้าหน้า ชื่นชอบของพ่อเฮงอยู่นะคะก็จะเอามาใส่น้ำยูของพ่อเฮง งวดที่ผ่านมาของเพิ่นหน่วยเก่านะคะมีหนึ่งเก้า เจ็ดเก้าสามเก้านะคะก็เข้าหลักหน่วยงวดนี้มีหน่วยหลักหน่วยหนึ่งและหลักหน่วยห้านะคะเอาของข่อยคือบ่มี หกหกคู่เด่นนะคะหกคู่เด่น ศูนย์เก้าแปดศูนย์หกแปดแปดหกหนึ่ง ตัวเด่นนะคะตัวเด่นก็คือสายบน นะคะ นะคะ หกคู่เด่นนะคะผู้ชมนะคะก็มีเก้าแปดนะคะแปดหกหนึ่งศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หก สามตัวศูนย์เก้าแปดศูนย์แปดหกแปดหกหนึ่งแปดหกหกนะท่านผู้ชมนะคะผิดพลาดประการใดนะคะท่านผู้ชมก็ ขอโทษขออภัยนะคะแทนเซียนด้วยนะคะท่านผู้ชมเซียนเพิ่นก็เฮ็ด สูตรนะคะเป็นแนวทางนะคะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งบางครั้งก็มีเข้า มีหลุดนะคะท่านผู้ชมนะคะก็ ใช้สตินะคะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะนะคะขอให้มีโชคมีลาภนะคะเฮงๆปังๆแล้วก็เขาแต่หวยลาวเจ้าปลาล่ะท่านผู้ชมเขาปลา แต่ไปเขาปลาเลขถูกกับเขาสองหมวดติดนะคะสวัสดีค่ะนะคะ